เอาใหม่นะครับ หัดว่ายน้ำในถังเหรอลูก โอ้เก่งจังเลย ลูกใครเนี่ย โอ้ยหัดว่ายน้ำใหญ่เลย เดี๋ยวรอสระน้ำมาก่อนเนาะเดี๋ยวว่ายสระใหญ่เลยเนาะ โอเคไหมครับ สระไม่มาสักทีเนาะหนูร้อนเนาะ จริงไหม โอ้โห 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 ทำไมเก่งอย่างนี้ล่ะ ทำไมหนูเก่งอย่างนี้ล่ะลูก โอ้ยน้ำ เด็กน้อย น้องกัปตัน สนุกไหมลูก สนุกไหม ลองให้แม่ดูดิ ตุ้มป่องตุ้มป่องอะไรลูก เมื่อยยัง เมื่อยหรือยังครับ จึงหนึ่งจึงหนึ่ง ใจ สนุกไหม สนุกไหมครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำอะไรลูกว่ายน้ำเหรอลูก หนูว่ายน้ำเหรอลูกสนุกไหม ขึ้นยัง ขึ้นหรือยัง หนูจะขึ้นหรือยัง ใช่ ขึ้นหรือยังล่ะ สนุกไหมนะ สนุกเลยนะ ครับผม โอ้ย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  โอ้ย ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะหนูทำอะไรอ่ะหนูเมื่อยแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ทำอะไรคะสนุกไหมลูก โอ้ยหนูว่ายน้ำเหรอลูกหนูหัดว่ายน้ำเหรอลูกเอาเดี๋ยวแม่เอาน้ำ เออ สนุกไหม อืม ว่ายน้ำ เอาว่ายน้ำว่ายน้ำหนูชอบเหรอลูก หนูชอบนะ ครับผมสิลูก ครับผม ครับ เย็นไหม เย็นไหม สระน้ำมันไม่มาเนาะ อ๋อสระน้ำมันไม่มาหนูก็เลยลอยในถังเลยเหรอลูก โอ้สระน้ำมันไม่มานะลูกนะ หนูเลยลอยในถังเลยใช่ไหม หืม หืม นะ อะไรนะ ครับผม ครับผม เย็นไหม เย็นไหม เย็นหรือเปล่า หนูเย็นไหมลูก โอ้ลอยน้ำให้แม่ดูหน่อยสิเอาว่ายน้ำดิ ครับผม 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 ว่ายังไง <laughs> สนุกไหมล่ะ สนุกไหมลูก